อีกหนึ่งเรื่องครับพาคุณผู้ชมไปภาคอีสานกันบ้างดีกว่าครับเรื่องราวของความงดงามของธรรมชาติหลายคนบอกว่ามีโอกาสไปเที่ยวภาคอีสานแล้วชื่นชอบมากที่จังหวัดอุดรธานีล่าสุดครับมีข่าวดีมาบอกกันองค์การยูเนสโกยกย่องภูพระบาทนะครับจังหวัดอุดรธานีเป็นแหล่งมรดกโลกลำดับที่แปดและก็เป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมแหล่งที่ห้าของประเทศไทยเขาเตรียมครับจัดงานเพื่อเฉลิมฉลองติดตั้งตราสัญลักษณ์มรดกโลกในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ครับ
ใช่ค่ะ ทางด้านนางสาวศศิการวัฒนจันทร์นะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านได้เปิดเผยว่าองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกนะคะ ประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานี เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ในชื่อว่าภูพระบาท ประจักษ์พยานแห่งวัฒนธรรมสีสีมาสมัยทวารวดีนั่นเองนะคะ นับเป็นแหล่งมรดกโลกลำดับที่ แปด และแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่ ห้า ของประเทศไทยค่ะ อีกทั้งยังเป็นแหล่งมรดกโลกแห่งที่ สอง ของจังหวัดอุดรธานี ต่อจากแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงด้วยนะคะ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
สำหรับการประกาศดังกล่าวนะครับได้มีการลงนามรับรองโดยผู้อำนวยการใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับพร้อมกันนี้ก็จะเตรียมจัดงานคุณผู้ชมครับเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็มีการติดตั้งตราสัญลักษณ์มรดกโลกอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปณอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะฮะที่จังหวัดอุดรธานีภายในงานนี้ครับก็จะมีการจัดกิจกรรมมีการแสดงต่างๆมากมายยกตัวอย่างเช่นการแสดงศิลปะพื้นบ้านจากชุมชนไทยพวนอำเภอบ้านผือมีพิธีปลูกต้นรวงผึ้งเฉลิมพระเกียรติพิธีติดตั้งตราสัญลักษณ์มรดกโลกครับแล้วก็มีการติดตั้งป้ายส่งเสริมการท่องเที่ยวพิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่บริเวณโบราณสถานหอนางอุสานะครับแล้วก็มีการแสดงละครตำนานภูพระบาทด้วยเรื่องอุสาบารสมีโขนรามเกียรติ์ตอนสุครีพถอนต้นรังด้วยนะครับซึ่งรัฐบาลเชื่อมั่นครับว่าสิ่งนี้เองครับจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบเชิงวัฒนธรรมเป็นการยกระดับศักยภาพของประเทศไทยและที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมครับคือการสร้างโอกาสทางด้านเศรษฐกิจให้กับชุมชนในท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืนนั่นเองครับ
ค่ะ
นี่ก็คือความยิ่งใหญ่ของเรานะครับเรื่องของโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆรวมถึงทางยูเนสโกเนี่ยได้มีการยกย่องภูพระบาทนะครับจากจังหวัดอุดรธานีเป็นแหล่งมรดกโลกลำดับที่แปดด้วยนะครับก็เตรียมเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่
อ่า
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ